เอาแล้ว ลุกขึ้น love ลุกขึ้นพี่ฟ้าบอก อย่านอน love อย่านอน อย่านอน มาเงื่อนเพิ่นคือนอนดีแท้ มาเพิ่นคือเงื่อนเพิ่นคือนอนดีแท้โอ้น้องมิงก็นอนคือกัน น้องมิงก็นอน พี่ปีไม่นอน โอ้ยทางพุ่นกับผู้บ่าวกับผู้สาวเขาก็จีบกันอยู่ ลุกไปเลิบลุกไปเออดึงมือขึ้นเออนั่นนั่นนั่น เอาดึงกันขึ้นเอาดึงกันขึ้นเอา ลุกเงื้อบ่ลุกพี่ฟ้าบอกว่าลุกเงื้อบ่ลุกเลิบสิมานอนเฮ็ดหยังเขาเลิกโรงเรียนแล้ว คือบ่ไปเงื่อนโต เอาขายาวๆขายาวๆ เอาท่ายังนี่เลิบท่าอะไรครับเอ้ยดูขาดูขา ดูขา เอา ขายาวๆลุกแล้ว เอ้ยบ่หูหอดแม่เลย แม่นะลูกแม่นะลูก เก่งแท้น้องอีกเอ้ยนอนลงอีกแล้ว เอาคันหูดูสิ เอาคันหูให้แม่ดูหน่อย คันหู โอ้ยตัวอะไรนี่นอนอุงลงโอ้ย เว้าบ่เสืออีก เว้าแล้วบ่เสือกันอีก พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้าเอ้ย เริ่มนอนห้าโรงเรียนแล้วเด้อนี่เด้อ มิงเอ้ย เขาเลิกเรียนแล้วมิง เขาเลิกโรงเรียนแล้วมิงเอ้ยเมื่อไหร่จะกลับบ้าน พี่ปีกับพี่เลิศรัก ฝั่งทางนี้ก็ฟ้าพี่ฟ้ากับ love ครับ อันนี้ปากกระแยงไม่มาไม่มีคู่ชกครับ เอาพี่ฟ้าทำอะไร เอาคันหูดูสิคันหูดูสิคันหู เมื่อไหร่พ่อจะพากลับบ้านครับ โรงเรียนเขาเลิกแล้ววันนี้เลิกครึ่งวันครับทำงานมาเรียนครึ่งวันครับ อย่านะลูกอย่านะลูกแม่นะลูก อ้าว โอ้ยลูกไส้เพิ่น ดูมิ่ง มิ่งไอ้มิ่งอ้าวนอนต่อ นึกว่าตาสิกลับบ้าน นึกว่าตาสิกลับบ้าน โอ้ให้นอนจักหน่อยก่อนจังสิกลับติ พี่เลิฟเด้ เลิฟก็นอนคือกัน พี่เลิฟบอกว่า อันพักเที่ยงแล้วนอนเว้นก่อนพันสัน โอ้เพิ่นอยู่หน้าห้องเลยจีนั่น อันนี้เลิฟพี่เลิฟอยู่หลังห้องไม่เป็นไรครับครูไม่เห็นครับผอ.ไม่เห็น <laughs> จังสั้นละลูกผอ.ผู้บ่าวขายาว ผู้บ่าวขายาวครับ เอ้ย แม่นะลูก
เดี๋ยวกูจะไปเอาหมองไหนให้มึง เด็กชายเลิฟ อ่ะคุณเป็นอะไรเด็กชายเลิฟ
โอ้ยวานจีดินใส่แม่แม่พ่อใหญ่เกก วานจีดินใส่แม่เลยบ่หูจักแม่เลย
อ่ะกอด มานี่เบิ้งกอดโชว์แม่สิบนสูงกอด กอดแล้วกอดกอดดีดี กอดไม่กอดกอดไม่รีบเลยบอก ลูกขาน้ำกอดดีดีบนสูงกอดแล้ว กี่ท่านได้เด่น ให้กอดเราไม่อยากกอดเลย
หิวนอนหิวนอน วันนี้นะคะ เราเรียนจบแล้ว มื้อนี้วันพฤหัส จบแต่หัววันนะครับ เอาเฮ็ดหยังอุ้ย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  คือเฮ็ดจังสั่นเลิบ อุ้ยอุ้ยขาที่ห้าออกแล้วครับ ขาที่ห้าทำไมสั้นแท้ เอาเฮ็ดอีหยังสั้น เอาท่าหยังท่าหยังนั่นโอ้ยโอ้ย ผมตามจับหนอนครับ เอาเฮ็ดอีหยังสั่นท่าหยังสั่น เลิบเลิบบ่เฮ็ดหยังท่าหนัง โอ้ยเห็นผู้ใหญ่ทำไม่ได้เลยนะเลิฟนะ ชอบทำตามนะเลิฟนะ
มีเพื่อเต่าอยู่
มิ่งเข้าเต้าแล้วเหรอโอ้มิ่งเอ้ยเลิกเรียนได้แล้ว เลิกโรงเรียนแล้วมิ่งเอ้ย มิ่งเข้าเต้าอยู่ครับมิ่งเข้าเต้าอยู่ เออ รับตามูมูเลยมิ่งอีหยังคือมืดแท้
มันบ่มี เขาบ่ได้เอามาพี่ดอก
อีหยัง
ขอขวด
เก็บโลดเก็บโลด
ช้างที่ไปร่วมงานช้างปี 2564 นี้ต้องเป็นช้างที่สมัครและลงทะเบียนในจำนวน 140 เชือกและหากต้องเดินทางเข้าเมืองสามารถเดินทางในวันที่ 19 หลังซ้อมเสร็จหากมีช้างในโครงการราชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ที่ไม่ได้สมัครไปงานช้างในปีนี้ไปออกหาเล่ในเมืองสุรินทร์ ถือว่ากระทำความผิดต่อสัญญาที่ทำกับทางองค์การสวนสัตว์ และจะถูกลงโทษ
พ่อแม่ที่อาบอยากอาบน้ำแบบติพออาบน้ำให้เนี่ยว่า เอากินลูกกินน้ำบ้านเพิ่นบ้านเฮาแพงไว้ ประหยัดประหยัดกินน้ำอยู่โรงเรียนให้แล้ว
อาบน้ำกลับบ้านจริง
อาบน้ำกลับบ้าน อยู่เฮือนบ่ไปอาบ
โอ้ยยางประท่านดอก อย่าไปยางไกลเลยเฮ้ยยางประท่านดอก
อยู่เฮือนเจ้าของแพงไว้
คนมันไหนแก่แล้วคนหอดหรอ
ผู้ใด
ถ้าเลือกยังไหวเนาะ
กินน้ำบ่อิ่มดิ โอ้พี่ฟ้าหิวน้ำเหรอ พ่อน้อมเอ้ย
อาปากเพิ่น
เฮ้ยเบิ่งเพิ่นกินเล่นกินหัวอยู่ เฮ็ดเล่นๆโอ้ยบอกหมุน
หมุนเนาะ อ๋อ
หิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้วพี่ฟ้า เอาขีดให้พี่ฟ้าด้วยขีดให้พี่ฟ้าด้วย ขีดให้พี่ฟ้าด้วย พอพอพอ หันดักแล้ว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  ไปทางพี่ฟ้าเออ
ต่อมา
เออแล้ว
เอาแล้ว
ตกกินจ่อยนะ
นี่ยังล่ะ เนื้อกิน <laughs>
ล้างตัวก่อนที่ได้
จับจังได โอ้ย
บ่ตกกินกินได้ เฮ้ยมวย กำลังเสียบจริงเนาะ เจ๊กมาล้างก่อน
เจ้าเอ้ย หมากไม่ตกดินเก็บไปล่างโอ้ยตะลิโตนพ่อใหญ่เสมแท้นอ
กำลังเสียบเนาะ
โอ้กำลังแสบกินแบบไหนกินให้หลุดมือ
บ่ได้บ่ล่างกะจะ
บ่ทันได้กัด
รถกำลังคั่วหลุด
โอ้ย
เพราะว่าตกดินกินได้
ตกดินกินได้
ตกหายจะค่อยอดกิน
เออแมนอยู่
เสียบต่อ
แสบต่อ ทำอะไรทำอะไรท่าอะไรนะครับท่าอะไรนะครับ ท่าจกมกหม่ำครับ
โอ้ยพ่อใหญ่เจ๊กอาบน้ำกับบ่ตัวลูกได้ ส่วนแสดงกายกรรมหนู
เออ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  เออเออเออผู้นั้นเอ้ยโอ้ยเฮ็ดหยังท่านั่นท่าหยังนี่เออแม่แม่ครับดูมาดูครับผมจะโยคะให้ดูครับโยคะนะครับท่าโยคะพิเศษครับเออเออท่าจกมกหม่ำครับ <laughs> ท่าจกมกหม่ำครับ แม่แม่เข้ามาชมผมแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ พลาย เลิฟด้วยนะครับ เอา มกหม่ำมกหม่ำหุยหุยหุยเฮ็ดอีหยังจักสั้น อีหยังเหลืองมันสิเหลืองบ่ล่ะฮึ มันสิเหลืองบ่ล่ะฮึ ตีทองปั๊บปั๊บเด้นี่ บ่มีธรรมดาพูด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 ว่าไงเสม <laughs> อุ้ยหาวแห้งแต่พ่อใหญ่เก๊กน้อยแล้วนะไปงานสร้างเนี่ยมันอ้อตกมันเรา โอ้
ดักดาบมันเปียก
ดาวว่าท่านเปียก
มาเดี๋ยว
เอาเอา เอา
พี่ป้ามันในเรื่องเรียนไว้เป็นจังไดนะกลับบ้าน
บ่อยากกลับเนาะ ไปจวดจวดเลยติ เอ้าอีหยังทาหยังทาโยคะเอ้าเอาละครับเอาละครับทำอะไรครับโอ้ยขา <laughs> โอ้ยเฮ็ดแม่โอ้ยลูกชายพ่อใหญ่เก๋เฮ็ดอีหยังจังซั่น เอาวะได้ปะ เอาละครับเอาแล้ว ปั๊ม เอา อาบน้ำเสร็จทาแป้งแล้วก็กลับบ้านได้เลิกเรียนได้ ใช่ไหมเด็กๆอนุบาล
เพื่อนในบ้าน
กินข้าวเที่ยงเสร็จอาบน้ำเสร็จกลับบ้านได้ทาแป้งแล้วก็กลับบ้านได้ครับ <laughs> เดี๋ยวทาแป้งก่อนครับคุณครูบ้านผมไม่มีแป้งครับ
กำลังม่วนเลย
โอ้ยหน้ามนอกหลอก เอาละครับเอาละครับ อุ้ย บอกแล้วว่าเสื้ออีก <laughs> บอกแล้วว่าเสื้อกันอีก
มันซาบันนัง
เสียงผู้ใดล่ะเสียงดาวสิ คือสินอนเล่นอยู่โดนอยู่ดอกนี่เอานอนไปเอาที่สบายใจเลยครับ เล่นโคลนสปาโคลนกับผมไหมครับแม่ๆครับ
อืม อืม
เลิฟปัญหาที่เลิฟ
บอครับ
ฮะ
อาบน้ำแล้วผมก็ต้องทาแป้งตัว
ทาแป้งบ่
ครับ
ทาให้จะไปน้ำเลิฟ
บอผมทาผู้เดียวกับพ่อแม่บ่ต้องหรอกครับ แม่บ่ท่านได้อาบน้ำ
มวนคักเนาะ
เดินไปอยู่ผู้เดียว
ป้าเอ้ยต้อยดาบเลิฟแน่น่ะอำดาบให้แล้ว
ฝ่าบอกว่าอีสาเด้วะ อีสาเด้วะ เล่นกระเซ้าแหบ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 ได้นี่
ดึงดึงดึงต้อยดาบไงเป็นหยังเออนอน
เลี้ยงสี่แหละชอบเศร้าแหบแหบจังสี่แหละเด้อ
สิยื้อเอาหยังน่ะ
พอแล้วพอแล้วเล่นมานานแล้ว
อะไร
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน love สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ
น้องไม่ใช่วะ
สวัสดีครับผม